สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องของแอดเจนะครับผม หลังจากที่ ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันสักพักหนึ่งแล้วกลับมาอีกแล้วนะครับผมกับค่ายPragmatic กันดีกว่าวันนี้ครับผมเราจะไปซัดวายเวสเกลือดีไหมวะเฮ้ยเดี๋ยววันนั้นคนดูขอผมเล่นเกมอะไรวะ นึกชื่อไม่ออกครับผม อะไรนะ เดี๋ยวคิดก่อนนิดนึงครับ ช่างมันแล้วกันไม่เป็นไรเราหาเกมใหม่เล่นดีกว่าผมไปเล่นเกม วัวทองดีกว่าวันนี้นะ คิดถึงมันเหลือเกิน ริวริวบอยนะครับผม โอเค เรา ทุนอยู่ที่นี่ครับ 9,988 เลขสวยเลยครับผม 9988 นะครับผมนะก็จากคลิปเก่าๆที่เราเล่นมาประมาณ 2-3 วันก่อนใช่ไหมมันบวกทิ้งไว้อ่ะเรา ฝากเข้ามาเท่าไหร่เองนะครับผมเดี๋ยวผมจะปั้นสักประมาณ 4-5 หมื่นแล้วค่อยถอนแล้วกันนะครับผมนะก็มา สตาร์ทกันเลยครับผมเดี๋ยวอยู่ที่ bet 30เปิดเทอร์โบด้วย
转
เราจะไล่ bet เอานะครับวันนี้ เพราะถ้าเราเล่นเลยมันจะ หมายนี้เข้าแน่นอนป่งชึ้งไม่เข้าหมายนี้มาแน่ มาโดดไปเนี่ยเย็ดเคถูกจังหวะสัสๆ bet 100นะครับผมจังหวะกระโดดขอคูณ10ไปแบบเบิ่มเบิ่ม ไอ้ควย ขอคูณ10แบบเบิ่มเบิ่มไป เฮ้ย วายมาวายมาลูกวายมา ไม่เหี้ย อะไรอ่ะโอ้วายมาวายมาขอยาวช่องเดียวยาวช่องเดียววายมา สบายยาวช่องเดียวให้2ช่อง <laughs> ไอ้เปรต มาครับผม
六六六。
โอ้ โอ้ โอ้ยโดดอีกแล้วอ่ะโอ้หลอกครับผมก็คลิปนี้นะผมใครที่เพิ่งขึ้นมาดูนะครับผมอยากร่วมกิจกรรมกับช่องของเราง่ายๆตามนี้นะครับผมนะ1กดไลค์คลิปนี้ครับผมคนละ1ไลค์แจกตามจำนวนไม่ใช่แจกตามจำนวนสิแจกเฉพาะคนที่กดไลค์นะครับผมนะ2นะครับผมนะ แสดงความคิดเห็นนะครับผมเกี่ยวกับการตอบคำถามของผมผมจะคำถามในคลิปให้คุณผู้ชมมาตอบคำถามให้มันถูกต้องนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปผมจะถามอะไรนั้นก็ต้องรอฟังคำตอบกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะส่วนอย่างที่3คือกดแชร์ครับผมแค่นี้เองนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวไปเราไปดูกัน Bet 100คอนซิลเลอร์ จวนพูดอะไรมันเป็นภาษาจีนมั้งผมฟังไม่ออก
666
ริ้ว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 แปลว่าอะไรวะ ใครมีเพื่อนเป็นคนจีนก็รบกวนมาแปลให้ด้วยนะครับเฮ้ย มาว่ะมาโอ้โหเอ้ย
财旺盛。
เกียร์500เหรอวะ โอ้ อ้าวแล้วทำไมนี้ได้1,000อ่ะ อ๋อมัน2 แถวอุ้ยเสียดายอ่ะถ้ามีอีกแถวหนึ่งนี่คือปั๊บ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 มานี่เลยนะคุณผู้ชมโอ้ โอ้ เสียดายมาก4 5อุ้ย แตกไปแล้ว2 3 4 5ไป6 7อุ้ย7ไม้ไม่แตก8 9ไม่เข้าเลยคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ย13แล้วนะ14แล้วอ่ะ15โอ้ยถูกจุด 3,000 ครับผมปรับถูกจังหวะก็บวกไปดีอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ไปครับผมอย่าไปยั่น โอ้โอ้
太秀了
โอ้ไปไป ไป มาต่อมาต่อมาต่อ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เอาถูกจังหวะแต่ไม่ถูกใจครับผม <laughs> ได้ตังค์แต่ไม่ได้กำไรนะครับผมนะ โอ้
666
ที่ผมกดไม่แตกสูงสุดประมาณ 13-14 ไม้เลยนะวันเนี้ย โอ้แถวเดียว เหมือนจะไม่กำไรแล้วว่ะคุณผู้ชม โอ้อย่าบอกนะว่าโดด ได้ส้มได้ส้ม
666
โอ้
太秀了
มาแล้วมาแล้วว่ะเร่งเบ็ดหน่อยเร่งเบ็ดหน่อยอุ้ย เย้ยส้มกับทองนี่มันรูปร่างคล้ายๆกันนะแต่มูลค่าต่างกัน โอ้สำลักน้ำลายครับผมคุณผู้ชม เกือบตาย
666
โอ้ โอ้ เกือบมีข่าวแล้วครับผมเล่นซอสอยู่แล้วแบบตายคาที่นะ
太秀了
โอ้3,000ที่เราได้มาหายหมดแล้ว เอ้ย มาดิมาดิ มาดิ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 
钻
โอ้อย่าบอกนะว่าโดด โดดมาโดดมาโดดมา3,000เย้ย วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นี่แหละ เฮ้ยโดดไปดิโดด มันหลอกเก่งที่หมายเลย มันจะทำไมมันต้องมีการยึกวะคือถ้าจะเข้าก็ควรจะเข้าไปเลยนะผมคิดว่าอย่างงี้ คือแบบถ้าจะเข้าก็คือต้องเข้าอ่ะไม่ใช่มึงมาแบบโยกซ้ายเจ๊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 เวนเอ้ยไปเจอแถวบ้านนะมันจะล่อให้
666，
โอ้
秀了。
โอ้ โอ้ ไปได้เบ็ดร้อยไปดิ อุ้ย 2,000นะผมเบิ่มไปเลย วันนี้บวกสัก 15,000 ก็พอนะคิดว่า โอ้ย
财旺盛，
500 500นี่กด5ทีก็หมดแล้วนะ อุ้ย
牛进百倍。
500โอ้80มันไม่โดดเลยป่ะวันนี้มันโดดแค่ครั้งเดียวเอง
太秀了！
โอ้ คุณผู้ชมดูดิ ดูมันทำกับผมดิ
666，
โอ้ โอ้
太秀了！
โอ้มาหน่อยต่อเนื่องต่อเนื่องมาดิ อย่า โดดดีกว่า <laughs> เปลี่ยนใจแล้วโดดดีกว่าเบ็ดเท่าไหร่ก็โดด นะครับ นะ เบ็ดเท่าไหร่ก็โดดเถอะนะพ่อ ขอโดดเบ็ดร้อยแบบเน้นๆสักทีหนึ่งได้ไหมแบบคูณ10อะไอ้เหี้ยทั้งจออะ ได้ปะ ไม่ขออะไรอีกเลย โอ้จากบวกไป 3,000 ก็ลบลงมาแล้วครับตอนนี้ คุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้มาแล้วผม 5,000 นะผม 14,000ครับผมมาขาดอีก800เหลือ 12,000 ผมพอนะ ว่ามันจะเล่นนานไปหน่อย
太秀了！
เอ้ย
财旺盛，
500อีก200ไปให้มันถึงให้มันถึง โอ้เวนเอ้ยกูสาดีใจ แม่ย้อย มาหน่อย โอ้ โอ้ สักหน่อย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 ไหม จะจากจะขาดแค่200จะกลายเป็นขาด 2,000 แล้วครับตอนนี้ โอ้โอ้ ไอ้เคี้ยทำไมมึงถึงไม่โดดวะกูไม่เข้าใจ จะโดดก็โดดดีวะแดกไปเยอะแล้วนะ
秀了，
โอ้คุณผู้ชม
666
เขียนไม่ขึ้นแล้วว่ะ
太秀了！
เขียนไม่ขึ้นแล้วว่ะ น้องเขาไม่มาแล้วว่ะคุณผู้ชม
牛进百倍，
น้องเขาไม่มาแล้วดิครับ น้องเขาไปไหนแล้ววะ
666，
ขอทองตั้งหนึ่งทองตั้งหนึ่งทองตั้งหนึ่ง ไม่ไหวแล้วไปต่อ ไปต่อ 15,000ไม่ได้ไม่พอไม่เอาไม่หยุด
666
แล้วผมเป้าหมาย 15,000วันนี้ โอ้โอ้โอ้ สักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยปะล่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
秀了！
โอ้ย กูหยิบแล้วนะ โกรธแล้วนะไอ้สัตว์
666，
โกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ
太秀了！牛财旺盛，
ไม่เคยทำไมมึงถึงไม่โดดวะดูอาดเบ็ด400แม่งเลยเปรต มึงมาดิ อ้าวไม่มา เดี๋ยวผมเล่นเบ็ด50แล้วก็400ดีกว่า53ครั้งไม่เข้าก็แต่400เลยเราหนึ่งอุ้ย
太秀了！
มันกำลังมาไอ้เหี้ยเอ้ย สุดยอดกูเหลือเบ็ด100มึงแตกไม่เป็นไรยังดีโอ้โหโอ้โห ต้มมาอย่างนี้ โอ้ my god ขอทองไปทองหนึ่งเฮ้ยนี่มันประทัดลูกไม่ใช่ทอง โอ้ 3,000คุณผู้ชม โอ้เฮียเอ้ย เฮียเอ้ยได้ 12,000ครับผมวันนี้พอดีกว่าแม่งไม่ไหวแล้วครับนะ น้องก็ไม่มาแล้วครับนะก็บวกไปเท่าไหร่ บวกไปน่าประมาณเกือบ 2,000 กว่าเองน้อยบวกน้อยแต่ว่าก็ยังบวกผมไม่เป็นไรนะครับผมคำถามสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ วัวโดดไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้ว โดดรวมกันผมได้เท่าไหร่ครับผมเอาโดดครั้งแรกแล้วก็โดดครั้งสองมาบวกกันนะแล้วก็คำถามที่สอง ทำไม ผมถึงต้องเล่นเกมนี้ต่อคุณผู้ชมบอกผมนะครับผมเหตุผลว่าทำไมผมถึงควรจะเล่นเกมนี้ต่อครับผมสำหรับเกมวัวนะก็คำถามเยอะนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวยังไงไปติดตามดูกันเอานะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ